สวัสดีท่านผู้ชม คลิปนี้เดินชมเมือง แชนแนล พามากราบสักการะเนาะ แล้วพูดง่ายๆคือพาเพื่อนเพื่อนมาสักการะ อ่า พระ พุทธธรรมกายเทพมงคลมุนีนะครับ ก็คือวัดปากน้ำภาษีเจริญท่านผู้ชมนะครับ เดี๋ยวผม ผมผมอธิบายคร่าวๆก่อนนะว่าพระ พระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ย พระธรรมกาย เทพมงคลมุนีเนี่ยก็คือ เป็นพระพุทธรูปที่หลวงพ่อสด จันทสโรครับท่านนิมิตเห็นนะครับนั่งสมาธิเห็นแล้วท่านก็เลยให้สร้างขึ้นนะครับทีนี้เดี๋ยวผม ผม เท้าความประวัติของหลวงปู่สดจันทสโลเนาะก็คือหลวงปู่สดเนี่ยเดิมทีเลยอ่ะท่านเกิดที่ อำเภอสองพี่น้อง นะครับเป็นลูกกหบดีนะครับก็คือค้าข้าวนะครับ ก็คือเป็นลูกกหบดีค้าข้าวนะครับแล้วก็พอพอท่านอายุช่วง ช่วงวัยรุ่นเนี่ยท่านเข้ามาค้าข้าวในบางกอกก็คือกรุงเทพของเรานี่นะครับแล้วก็พอโตขึ้นนะครับช่วงเข้าวัยบวชเนี่ย ท่านก็ได้บวชที่วัดสองพี่น้อง เนาะอันนี้เอาคร่าวๆนะท่านผู้ชมพอบวชที่วัดสองพี่น้องปุ๊บท่านก็ อ่า ออกธุดงค์ นะครับออกธุดงค์หาครูบาอาจารย์นะครับอ่าครูบาอาจารย์ของท่านเนี่ยก็จะมีหลวงพ่อโหน่นะครับวัดปากคลองมาดันเนาะแล้วก็หลวงพ่อเนียมวัดน้อย นะครับอันนี้คร่าวๆแล้วกันแล้วท่านก็จาริกนะครับเรียนวิชาพอเรียนวิชาเสร็จปุ๊บนะครับท่านก็ไปบรรลุธรรม นะครับ ได้ วิชาพระธรรมกายที่วัดโบสถ์บนนะครับที่บางกรวยนนทบุรีนะครับพอท่านบรรลุธรรมปุ๊บ นะครับท่านก็ไป เทศนาก็คือเผยแผ่พระธรรมกายเนี่ย ที่วัดบางปลา นะครับ วัดบางปลาเนี่ยก็จะอยู่ที่นครปฐมนะครับ พอช่วงที่ท่านเผยแผ่เนี่ย เผยแผ่ธรรมเนี่ย พระธรรมกายของท่านเนี่ยท่านก็ เอ่อ เผยแผ่ไปเรื่อยกลับไปที่สุพรรณไปที่วัดมหาธาตุสุพรรณอย่างเงี้ยครับจนเจ้าคณะจังหวัดที่กรุงเทพนะครับท่านเข้ามาเรียนนะครับท่านเข้ามาเรียนที่วัดพระเชตุพนเรียนพระธรรมนะครับเรียนธรรมเนี่ย ท่านก็เลยให้มาจำวัดที่ ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญ ต้องต้องเท้าความก่อนว่าวัดปากน้ำภาษีเจริญในสมัยนั้นไม่มีความเจริญนะครับ ขาดเจ้าอาวาส ท่านก็เลยให้หลวงพ่อสดเนี่ย มาจำวัดอยู่ที่นี่นะครับ หลวงพ่อสดยันทโรเนี่ยท่านก็เลยมาพัฒนาวัดเนี่ยให้มีความเจริญจนตราบเท่าทุกวันนี้ นะครับ จุดนี้ เป็นจุด ที่สร้างพระพุทธรูปเสร็จ นะครับ เมื่อประมาณสองปีที่ผ่านมาแล้วท่านผู้ชมเป็นพระใหญ่ธรรมกาย สร้างเสร็จในสมัย สมเด็จพระพุทธ พระเจ้าอาวาสองค์ถัด องค์ที่เพิ่งมรณะไปอะครับ ก็คือ พระพุทธ อะไรนะผมจำไม่ได้แล้วก็คือเป็นเป็นเจ้าอาวาสที่เพิ่งมรณะไปนะครับ สร้างเสร็จปุ๊บท่านก็มรณะนะครับ ทีนี้เราไปดูจุดอื่นเนาะ ครับ
你烦恼。
我还以为是昨天。
啊，你对啦，哎，你慢慢过。
เอ่อต้อง ต้องเท้าความว่าวิชาธรรมกายเนี่ยท่านมีลูกศิษย์ลูกหาเนาะลูกศิษย์ลูกหาเยอะหลวงพ่อสดอะครับก็คือถ้า ถ้าพิจารณาแล้วอะก็คือลูกศิษย์ของท่านที่ที่โด่งดังเนี่ย ที่เรา พอจะ พอพอจะรู้จักก็จะมี วัดหลวงพ่อสดเนาะที่ อยู่ที่ราชบุรีอะครับ อำเภอ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นโพธารามเนาะวัดหลวงพ่อสดเนี่ยก็จะมี ลูกศิษย์ท่านที่ได้วิชาธรรมกายไปก็เป็นวัดที่โด่งดังที่สองก็คือวัดธรรมกายที่ปทุมธานีครับก็ เป็นแม่ชีจันทร์นะครับ ขนนกยูงที่ได้ ที่ได้วิชาธรรมกายของท่านไปเนาะอันนั้นก็เป็นวัดที่โด่งดังนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุด จุดต่อไปเนาะท่านผู้ชม ด้านล่างของฐานพระเนาะด้านล่างของฐานพระเนี่ยองค์ใหญ่เนี่ย จะมีการจัดนิทรรศการนะแต่ช่วงนี้น่าจะปิดละท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวเราไปดูจุดอื่น มาช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่พระทำวัดเย็นกันพอดีเลยนะท่านผู้ชม ก็ก็ ให้อนุโมทนาร่วมกันเนาะมาช่วงที่พระทำวัดทำบุญพอดีเลยท่านผู้ชม ต้องผมต้อง ต้องเท้าความเรื่องพระของขวัญเนาะพระของขวัญเนี่ยรุ่นหนึ่งรุ่นสองแต่รุ่นสามผมไม่แน่ใจว่าทันหลวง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 ปู่สดหรือเปล่าเนาะ พระที่ท่านในยุคแรกๆที่ท่านแจกเนี่ย ท่านจะ แจกในพระอุโบสถหลังนี้นะครับพระอุโบสถหลังนี้หลังนี้เป็นพระอุโบสถที่ท่านทำวัดเช้าทำวัดเย็นและท่านพระอุโบสถที่ท่านหลวงปู่เนี่ยทำวิชานะครับพระอุโบสถหลังนี้เป็นพระอุโบสถหลังแรกเลยนะครับท่านผู้ชมครับ ก็พระสงฆ์กำลังทำวัดเย็นเนาะเราก็ ถือว่าเป็นสิริมงคลแก่ชีวิตนะครับก็ไม่ขอเข้าไปรบกวนภายในเดี๋ยวพาท่านผู้ชมไปรีวิวจุดอื่นต่อนะครับ อันนี้น่าจะเป็น เจ้าภาพบวชนะครับเจ้าภาพบวชพระนะท่านผู้ชมนะครับเจ้าพระเจ้าภาพบวชพระก็คืออันนี้จะเป็นเรื่องในส่วนของอัฐอัฐบริขารในการบวชเนาะก็จะมีอันนี้ถ้าใครจะเป็นเจ้าภาพบวชนะครับ ก็ จะบวช ก็มาเป็นเจ้าภาพร่วมได้นะครับอ่ะเดี๋ยวทีนี้ผมพา เอ่อ ที่นี่นะครับมีเรื่องเล่าว่าท่านใดเจ้าภาพท่านใดที่จะจองกฐินเนี่ย มีความเป็นมายาวนานมากหมายถึงในที่นี้คือใคร พ่อนะครับอาจจะ จองกฐินไว้แต่ ลูกรุ่นลูกอาจจะได้ เป็นเจ้าภาพกฐินเพราะว่ามีเจ้าภาพจองยาวมากนะครับท่านผู้ชมครับวัดปากน้ำภาษีเจริญแห่งนี้นะครับ อันนี้จะเป็นหอ หอพระไตรปิฎกนะท่านผู้ชม ก็คือเป็นหอเก่าเดิมเลยนะครับ เป็นหอเก่าเดิมที่คู่คู่มากับวัดนะครับ วัดวัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ย วัดปากน้ำภาษีเจริญเนี่ยเป็นวัด นะครับ เป็นวัดเก่านะครับ สมัยอยุธยาเลยนะท่านผู้ชม เป็นวัดดั้งเดิมนะครับ แล้วก็ อันนี้เป็นหอไตรปิฎกนะครับ ที่ถูกสร้างสร้างมาตั้งแต่ดั้งเดิมเลย แล้วทีนี้มีการบูรณะแล้วก็เฉลิมพระเกียรติ แก่ในหลวงรัชกาลที่เก้าครบห้ารอบนะท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวเราไปดูจุดอื่นต่อ จุดนี้ก็จะเป็นจุด บูชาพระพุทธรูปอีกจุดหนึ่งนะครับครับ เดี๋ยว ผมจะพาท่านผู้ชมไป จุดที่หลวงปู่นะด้านล่างก็เป็นจุดหลักเลยที่ ท่านใดมาก็จะมาสักการะนะครับ จุดนี้จะเป็นจุดบริจาคนะครับ เงินเข้าวัดคือเมื่อก่อนเนี่ยผมมาบริจาค ช่วยสร้างพระองค์ใหญ่นะครับ พระธรรมกายองค์ใหญ่ของหลวงปู่สดจันทสโลนะครับท่านผู้ชม จุดนี้เป็นจุดที่กล่าวสักการะหลวงปู่นะครับ ก็คืออ่าเป็นรูปปั้นหลวงปู่ด้านล่าง แต่ สรีระสังขารหลวงปู่เนี่ยจะอยู่ด้านบนนะท่านผู้ชม ก็คือ ในส่วนของหลวงปู่ด้านหน้าเนี่ยรูปหุ่นขี้ผึ้งเนี่ย เป็นเป็นเป็นรูปที่สร้างขึ้นใหม่นะเป็นรูปปั้นที่สร้างขึ้นใหม่แต่รูปเดิมเนี่ยจะอยู่ด้านหลังนะครับท่านผู้ชมท่านใดอ่ะอ่าว่าง หรือว่าผ่านมาทางเนี้ย หรืออยากมาสักการะ พระองค์ใหญ่แล้วก็หลวงปู่สดจันทสโลก็เชิญด้านนี้ได้เลยนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือหลวงปู่เนี่ยท่านได้มีความศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ ก็ ผู้สานิกชนทุกท่านก็จะมี อ่าจะเคารพศรัทธาท่านแล้วก็ วัตถุมงคลของท่านเนี่ย หลวงพระของขวัญวัดปากน้ำเนี่ยรุ่นหนึ่งรุ่นสองรุ่นสามเนี่ยจะดังมากนะครับท่านผู้ชม รูปเนี้ย รูปรูปหลวงปู่รูปเนี้ยจะเป็นรูปอยู่ดั้งเดิมเลยนะครับเป็นรูปที่ ที่ดั้งเดิมตั้งแต่หลังจากที่หลวงปู่ท่านมรณะเลยเนาะรูปเนี้ยเป็นรูปปั้นเก่าแก่เลยนะครับ ส่วนรูปเนี้ยจะเป็นรูป รูปหลวงปู่ที่ถูกสร้างขึ้นใหม่นะครับเป็นหุ่นขี้ผึ้งนะครับส่วนด้านบนเนี่ยท่านผู้ชม ทางวัดอาจจะไม่ให้ขึ้นไปถ่ายนะครับเพราะว่าเป็นเป็นอาจจะเป็นที่สงวนนะครับไม่ไม่ให้ถ่ายภาพวิดีโอนะครับ ส่วนคลิปนี้เนาะผมก็ขอ จบรีวิวนะครับในส่วนของวัดปากน้ำภาษีเจริญนะครับท่านผู้ชมท่านใดนะครับ มีความคิดเห็นนะครับมีการแนะนำนะครับ ของของของวิดีโอคลิปนี้เนาะ ก็รบกวนแชร์มาในความคิดเห็นได้นะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบรีวิว วัดปากน้ำภาษีเจริญไว้เพียงเท่านี้นะครับครับสวัสดีครับท่านผู้ชม